สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Super Common Rail
จริงแค่ไหนแล้วถ้าเธอถูกใจ เอาไปให้ฟรี ถ้าคบดูดีๆแล้วคิดว่ามันดีก็รีบเป็นเจ้าของหัวใจ
ขอบคุณมากครับคุณรุตครับแหมดูในจอภาพแล้วมันมัน ที่กว้างๆนี่แคบไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงกลุ่มนักล่าฝัน Academy Fantasia ที่เคยสร้างความฮือฮาให้กับแวดวงบันเทิงมาแล้วสองครั้งทุกคนคงจะต้องร้องอ๋อนะครับ ล่าสุดการประกวด AF สาม ก็ได้ผ่านการคัดเลือกผู้ชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้ห้องพระรามสองฮอของเราก็แน่นขนาดไปด้วยแฟนคลับจำนวนมากนะครับเพราะว่ากลุ่ม AF สาม ทั้ง สิบสาม คน สิบสอง วี มาเยือนรายการตีสิบเป็นรายการแรกครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับขอเชิญท่านพบกับตุ้ยต้าบอยมิ้นซาร่าโด่งก้อตูนเพชรแอปเปิลเชอรี่บรูน่าและลูกตาลครับ
ไม่ใช่ให้เธอน่ารักนะ ตอนนี้เธอเดินเข้ามาถูกใจฉันเหลือเกินจะหันไปอีกทีก็มีแต่เพลิดเพลินที่เขินฉันชอบใจไม่ใช่ให้เธอน่ารักนะ ยิ่งพบก็ยิ่งติดตาม
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับ พอแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาคุยไม่ใช่อะไรนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับตุ้ยเป็นยังไงครับเดี๋ยวถามตรงนี้ก่อนแชมเปี้ยนตกลงโอนหรือยังบ้าน
อ๋อตอนนี้คือรอสร้างให้เสร็จก่อนครับคงโอนประมาณปีหน้าครับผม
อ๋อแต่เห็นบอกว่าได้มีการเซ็นสัญญาอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผมครับผม
คุณพ่อคุณแม่คงจะดีใจมาก
แน่นอนครับแม่พูดตั้งแต่ตอนที่ได้รางวัลแล้วครับแล้วลงไปหาแม่แม่ก็ตุ้ยทำได้แล้วนะทำได้ด้วยตัวตัวเองอะไรเงี้ยก็ดูว่าเขาภูมิใจทั้งพ่อทั้งแม่
อ่า อ่า อ่าบ้านนะทีนี้เรากำลังพูดถึงบ้านในเครื่องหมายคำพูดนะฮะที่เป็นคอนโดมิเนียมนั่นเองนะฮะแมกโนเลียใช่ไหมแมกโนเลียต้านะครับรถได้หรือยังหรือว่าเขากำลังสร้างรถอยู่
ฮะ ครับ ครับ
ยัง
กำลังประกอบอยู่เลย
ยังประกอบอยู่เลยนะฮะ
ยังไม่ได้ครับแต่ว่า
ยังไม่ได้แต่ได้แน่นอน
ครับก็ใกล้แน่นอน
ได้แน่นอนนะฮะบอยแล้วฮะ
ครับผมอีกสักพักนึงครับ
อีกสักพักหนึ่ง
ทำสีอยู่ครับตอนนี้ทำสีอยู่
ยังไง อีกสักพักทำ
ค่ะ
ทำสีอยู่
สีครับ
อะไรอยู่
มิ้นท์ล่ะครับมิ้นท์วันนี้คุณพ่อมาป่ะลูก
ไม่มาค่ะคุณพ่อไปทำงาน
โด เอาไปทำงานเสียงยังแหบอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะใกล้แล้วค่ะเดี๋ยวใกล้หายแล้วค่ะ
เนอะนะอ้าวอ้าวอ้าวทีนี้พอพวกเราทั้งสิบสามคนออกมาจากในในโลกตรงนั้นแล้วมาเผชิญโลกแห่งความเป็นจริง แบบนี้แล้วแล้วก็โทรศัพท์ได้แล้วอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะอ่าตุ้ยก่อนก็ได้ตุ้ยรู้สึกยังไงพอมัน
ใช่ ใหม่ๆมันก็แปลกๆอะบางทีเราจะมีติดบ้างอะแบบว่าเหมือนกับเราจะมีไวเลสติดตัวอยู่ตลอดเวลาครับ เราจะพูดเราจะอะไรเราก็จะลืมตัวอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
คือแบบเราก็จะไม่คือจะจะแบบว่าไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
เออ
แต่พอออกมาก็ในระยะหนึ่งครับกว่ากว่ามันจะเข้าที่
แล้วแล้วแล้วกับการที่ได้มาเจอแฟนคลับแบบนี้ฮะ
ก็แน่นอนครับต้องดีใจครับแล้วก็แปลกใจมากว่ามีคนชอบพวกเราทั้ง สิบสาม คนถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ในนั้นไม่ไม่ไม่รู้เลยใช่ไหมแอปเปิลเชอรี่
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่ทราบอะไรเลยค่ะ
อย่างอย่างวันแรกวันแรกที่ลี่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะลี่ก็แบบพอออกมาปุ๊บคืนนั้นคืนลี่นั่งดูข่าวสารในเน็ตทั้งคืนเลยคือไม่นอนแบบเฮ้ยข้างนอกเป็นยังไงบ้างคือแบบอยากรู้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่งดู
นั่งดูทั้งคืนเลย
เช้าเลยค่ะ
โอ้ได้ละมันมืดมนอย่างนั้นเลยเหรอฮะซาร่า
หนูคิดว่าอยู่ในบ้านก็สนุกอีกแบบอะค่ะ พอออกบ้านมาก็เหมือนเราได้ได้ประสบการณ์ดีๆจากข้างในบ้านแล้วเราเอามาใช้ในข้างนอกบ้านมากกว่าก็ดีใจอีกแบบหนึ่งด้วย
แต่แน่ๆก็คือว่าการใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้กันและกัน
ใช่ค่ะ
ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาของการเมาส์กันและกันละครับ เอาละครับเริ่มต้นที่โด่งกับก้อก่อนเออนี่นี่โด่งไป มาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโด่งกับก้อไม่ต้องพูดอะไร เพื่อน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 จะเมาส์โด่งกับก้ออ้าวใครใครจะเริ่ม
ขออนุญาตเมาพี่โด่งก่อนนะคะ วันนั้นพี่โด่งออกกำลังกายบ้านเล็กนะคะเหงื่อโชกมากค่ะทานคงทานข้าวเลยถึงตีสองอะไรไม่รู้พอเสร็จพี่โด่งว่าพี่โด่งนอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โด่งค่อยอาบน้ำแล้วกัน
ไม่ไม่ครับแล้วตื่นมาพี่โด่งก็ไปออกกำลังกายอีกแล้วก็ใส่ชุดเดิมครับแต่กลับหน้า เอ บี ครับกลับ เอ บี แล้วใส่ใหม่แล้วออกไปวิ่งหน้าตาเฉย
ตรงนี้ลงไปนี่รู้สึกว่าจะ
พี่โด่งเขาเป็นคนห่วงหล่อไงเขาก็จะห่วงหน้าตากับ
ห่วงหน้าอย่างเดียว
แต่ไม่อาบน้ำ
เวลามองกระจกจะแบบว่า หนูเคยถามพี่โด่งค่ะ แล้วพี่โด่งเขาบอกเพชรน้องเพชรว่า พวกเราเป็นชาวโลกค่ะ อยู่ในบ้านหนาวๆอย่างนี้แล้วอาบน้ำไม่มีความสุขอะ
ดาว
เขากำลังบอกทุกคนว่าที่อาบน้ำเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ชาวโลกค่ะ
โด่งถ้าไม่ใช่อาบน้ำเขาเรียกว่าชาวโรคนะครับ โรค
แล้วเขามีโรคโรคประจำตัว
ขออนุญาตไปหลังเวที
พอแล้ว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 
เออ
มีโรคประจำตัวครับ
เป็นโรคอะไรครับ
เป็นโรคผื่นคันครับ
อย่างที่ลงบอกครับในบ้านอากาศมันเย็นครับ อย่างตอนนี้ออกมานอกบ้านแล้วโอ้โห ตอนนี้หายไปหมดแล้วครับ ไม่เชื่อมาเช็คตามร่างกาย ในบ้านในบ้านมันแบบเย็นนะครับ แล้วผมผิวแห้งนะครับ แล้วมันเลยคัน แต่ตอนนี้พูดง่ายๆคือทุกซอกทุกมุมของโด่งจับได้เลยครับ
นี่ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ กล้าพูดเนาะ ได้ได้ยินชัดไหมถ้าได้ยินไม่ชัดโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง กล้าพูด มาก อ้าวก็บ้างใครจะเมาก็
ก็ก็
อ้าวบอยครับบอยก็เป็นยังไง
อยู่ห้องน้ำด้วยกันกับก็เขาไม่อาบน้ำตอนเช้าเลยครับผม ไม่เคยเลยอ่ะสักครั้งเลยอ่ะ
ก็
ไปยืนก่อนยืนยืนยืนก่อนยืนก่อน
ยืนอยู่แล้ว
น้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ
คือเขาจะแบบยังไงอ่ะเขาไม่เคยอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็แบบ เวลาแบบ ตื่นมาอย่างเงี้ยก็แบบปุ๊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 บเสร็จแปรงฟันเสร็จปุ๊บมานอนต่อเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวครูมาเรียกแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็ไปหมกในผ้าห่มเหมือนเดิมครับเขาก็หมกอยู่นั้นไม่รู้ทำอะไรของเขามุดอยู่ในนั้นแหละครับ
และที่สำคัญคืออยู่ในห้องน้ำเนี่ย ก็จะเป็นคนที่เอาของวางไว้กระจัดกระจายมาก
ถูกครับ
มากอันนี้ขอ confirm ค่ะ บ้านเล็กขอ confirm ค่ะ